ครับวันนี้เราจะมาสอนพับรถหลายหัวกันนะครับ
แล้วขอ
ขั้นแรก
แล้วจับพันมีหัวห้ามด้านด้วย
ฉีกกระดาษในนี้มา
หนึ่งแผ่น
อืม
จะใช้กระดาษสมุดหรือว่ากระดาษ
จับพันมันมี
A4 ก็ได้นะครับ
กระดาษ A4 จะแข็งกว่า
ช่าง
แต่
เสร็จ
ชอบ
มันก็จะมีน้ำหนักเยอะขึ้น
แล้ว ฉีกกระดาษครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็เอามาพับครึ่ง
ผมอยาก
ถ้าเป็นกระดาษ A4 มันจะมีน้ำหนักเยอะ
ชอบมัน
แล้วมันก็จะไปไม่ไกล
พอดีหนมเป็นด้วยกันด้วย
เสร็จแล้วกางออกแล้ว ฉีกตามรอยครับ
ขอบอกอีกครั้งหนึ่งครับ กระดาษ A4 อ่ะมันจะมีน้ำหนักเยอะกว่ากระดาษสมุด
นี่คะ
แนะนำให้ใช้
สลับ
กระดาษ สมุดนะคะสมุดเนี่ย
เสร็จแล้ว
เอา
พักอันนี้ไว้ก่อนเราจะมาทำตัวนี้ก่อนนะครับ
กระดาษสมุดมันเบา จะ
ขั้นแรก
ปลิวง่ายกว่ากระดาษ A4 มันหนัก
พับ
มันหนักอ่ะมันหนา
ผม พาไปตาย
ให้เป็น ตัวเองนะครับ
ผมพาไม่เป็นฮะ
พับ
อันนี้เป็น
นี้
อาป้าอันนี้มาทำเป็นคลิปก่อน
ผมชอบน้ำ
อันนี้ คลิปก่อน
แล้วก็
พับเรือไปเมื่อกี้
รวบนี้
อย่างเงี้ย
ปึ๊บ
เพิ่งจะพับเรือไปคลิปเมื่อกี้แนะนำให้ใช้กระดาษ A4 แต่อันนั้นน่ะให้ใช้กระดาษสมุด
เสร็จแล้วพลิกด้าน
ชอบปลาอันนี้
แล้วพับเหมือนด้านเมื่อกี้นี้
ดูดี
แนะนำใช้
แต่ว่าใช้อีกด้านหนึ่งนะครับ
กระดาษ จากสมุดเรียม เนี่ย แต่ถ้าเป็นอันเนี้ย แนะนำให้ใช้ สมุด กระดาษ A4
ผู้หญิง
เพราะว่ามันจะแข็งกว่า
พี่สาว
ใครรวบไม่ได้ก็
พี่สาว
พับด้านหลังแบบนี้ก็ได้ครับ พับ
อย่างนี้แล้วก็กดทีหนึ่ง
แล้วก็บีบ
แล้วจากนั้นก็จะได้สามเหลี่ยมแบบสมบูรณ์แบบ
เสร็จแล้วเลือกด้านในด้านหนึ่งนะครับ
พับครึ่ง
พับด้านซ้าย แล้วก็
ทำอย่างนี้ครับ คลิปที่แล้ว ไม่คิดคลิปที่แล้วนะคะ สอนพับเรือคลิปที่แล้วอ่ะ สอนพับเรือไปแนะนำให้ใช้กระดาษสีเสือ
ผมชอบ
เนี่ย
ผมจะชอบอะไร
แนะนำให้ใช้กระดาษสมุด
เดี๋ยวชอบปลานี
เสร็จแล้ว
้ ไม่ชอบปลานี้
เอาอีกอันหนึ่งมานะ
คุยฉัน คุยฉันนะ
น้องกวน
ยับ
คุณอยากจะมาชอบปลานี้
พับครึ่งก่อนจากนั้นก็ค่อยฉีกแนะนำให้ฉีกดีกว่า
นะชอบ ปลานี้
ถ้าตัดมันจะยากอ่ะ
ชอบปลานี้ นะ
แนะนำก่อน
ปลานี้ฮะ ปลาตัวใหญ่นะ
น้องแย่ง
ปลาตัวใหญ่
ให้พี่รีบพับปลาให้น้องก่อน พับปลาให้น้องเดี๋ยวพี่รับพับปลาให้
อันนี้ปลาตัวใหญ่ค่ะ
อืม
นี่นะครับ
พับมาไม่เป็น
เสร็จแล้ว
เฝ้า
อันนี้พับเป็นอันนี้ ปีก อย่างนี้ก่อนนะครับ
ผมชอบปลานี้ค่ะ
แล้วก็มาพับส่วนนี้นะครับ
ผมแกะลูกบอลก่อนนะ ไปค่ะผมไปแกะลูกบอล
แต่ลูกบอล
พับเหมือนหัวนี้
แผนกกวน
พับเหมือนหัวนี้นะครับ
ตอนนี้ฤดูฝน ลูกสาวก็เรือ พับเรือนะ ป๊าป๊าตอนนี้ฤดูฝนแล้วเหรอ ตอนนี้ก็ฤดูฝนแล้วเนี่ย พับเรือด้วยนะจะเอาไปเล่นตอนเนี่ยฝนตก
ชอบปลานี้
แบบ ฝนตกเสร็จแล้ว
ลูกสาวจะชอบปลานี้
มันก็จะมีแบบน้ำก็นี่ก็ได้
แล้วก็ฉีก
ไม่ใช่เอาชอบปลาของพ่อไหน
ป๊าป๊า พับไม่เป็น It's raining tacos tacos
จะตกแต่งไงก็ได้นะครับปีกนี้
กระดาษนี่ นี่ครับอย่างนั้นครับอย่างนี้ให้มัน ตามเลย ป๊าป๊าต่อไปเราจะทำ
จะพับยังไงก็ได้นะครับ
คลิปต่อไปจะเป็นคลิปสอนพับ แท่งเฮลิค เป็นแบบ แผ่นๆที่เป็นแบบหมุนเหมือนเฮลิคอปเตอร์ ป๊าป๊าแล้วก็จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปสอนทำเฮลิคอปเตอร์หมุนติ้วติ้วแบบเป็นแผ่นแบบ
จะพับกี่หัวก็ได้นะครับ
ผมก็ชอบปลานี้ อยากเอาของ
ฝนตก อย่าอะไรตอนนี้ นี่ ครับ แล้วก็ฉีก
ฉีกเหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็ใส่ ชีสแล้วก็พับเหมือนอันเมื่อกี้นะ ก็ได้แล้ว
จะตกแต่งยังไงก็ได้ครับ
ตกแต่งยังไงก็ได้ถ้าลูกใส่ก็ลูก แต่แนะนำให้ใช้สีเทียน ถ้าบ้านใครฝนตกอ่ะแนะนำให้ใช้สีเทียน ถ้าจะเป่าด้านนอกอะนะ
บ้านเราฝนตก
สีเทียนมันกันน้ำนะ
ฝนตก
จะว่าลึกก็ว่านะ ไว้ด้านใต้เหรอ
โอเคไม่ชอบ
เอาลูกมาติด ช้างมันนะไม่ รถหลายหลายหัวตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือเพียงแค่นี้ เนี่ยแค่1%มันสอดเข้าไปได้อะถ้าสอดเข้าไปไม่ได้ไม่ได้
สอดใส่ตัวด้านหลังนะครับพลิกจากด้านหลัง เอามาใส่
และสอดนะ มันก็จะท
แล้วก็
ำให้มันเป็น
ทำตูดนะครับ
น้องชาแน่หน่อย
ทำตูด
จะทำใหญ่หรือเล็กก็ได้ นะครับ อันนี้จะเป็น
แต่ก่อนที่จะ
น้องชาแน่หน่อย
จบอะ
น้องชา
ฝาก
อัน
อยู่ตรงน้ำตาแน่หน่อย
กดไลค์กด Subscribe ด้วย
อยู่ตรงน้ำตาแน่หน่อยน้องชายอยู่
ปึ๊บ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ
หน้าป้าแน่หน่อย น้องชายอยู่หน้าป้า
ฝากด้วยนะซึ่งเราเป็น
ปึ๊บ
ช่องที่มีผู้
ผมชอบ
แล้ว
Subscribe น้อยมากเลยอ่ะ
จะพับที่เก็บลมก็ได้ครับ
มันอยากเอาปลาไหล
นี่วิธีการพับที่เก็บลม
สภาพลูก
น้องชายจะเอาปลาไหล
เสร็จแล้วก็ให้พับ
บีบ แล้วก็
ไปดู
พับอย่างนี้นะครับ
ทำ
ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือแค่ตอนเดียว
บีบ
อีกแค่หัวนั้น
เราจะปลาตาย
แล้วก็เสร็จเรียบร้อย
เอาปลาบู
เสร็จเรียบร้อยครับจะตกแต่งอะไรก็ได้นะ
เจ้าแบบมีปีกหรือว่าไม่มีปีกก็ได้นะครับ
โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ลงชิ้นงานหน่อย
คอมเมนต์ไม่ชอบหรือเปล่า
ไป
ไม่อย่างนั้นฉันจะตามล่าคุณ
วางเลยวางเลยวางเลย
แล้วก็ไปตัดเจ้าโซ่ คลิป